Mindset คนรวย สร้างวินัยและความสม่ำเสมอ กุญแจลับปลดล็อกทุกความสำเร็จ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรวยด้วย Mindset ช่องที่จะช่วยให้คุณค้นพบพลังที่แท้จริงในตัวเอง และสร้าง Mindset ที่แข็งแกร่ง เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ และความมั่งคั่งที่ยั่งยืนในทุกมิติของชีวิตครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาเจาะลึกถึงหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด และเป็นรากฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืน นั่นคือ วินัยและความสม่ำเสมอครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าเรามักมีไอเดียดีๆ มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ หรือตั้งเป้าหมายไว้มากมาย แต่แล้วก็ต้องสะดุดกลางคัน ทำได้แค่ช่วงแรกๆ และก็ค่อยๆ แผ่วลงไป ในขณะที่คนบางคนดูเหมือนจะสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน และในที่สุดพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ความจริงคือ คนรวยไม่ได้มีแรงจูงใจตลอดเวลาครับ พวกเขาก็มีวันที่เหนื่อย มีวันที่ท้อแท้เหมือนคนทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างคือ mindset และการสร้างระบบที่ส่งเสริมวินัยและความสม่ำเสมอครับ พวกเขาเข้าใจว่าผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากแรงจูงใจฉาบฉวย แต่มาจากการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่อง และมีวินัยในระยะยาวครับ ในคลิปนี้เราจะมาถอดรหัส 5 หลักคิดสำคัญ ของคนที่สร้างวินัยและความสม่ำเสมอได้อย่างยอดเยี่ยม และใช้มันเป็นกุญแจปลดล็อกทุกความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตครับ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองขาดวินัยแค่ไหน หลักคิดเหล่านี้จะช่วยให้คุณสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ และก้าวไปสู่ความมั่งคั่งที่คุณปรารถนาได้อย่างแท้จริงครับ วินัยและความสม่ำเสมอในมุมมองคนรวยคืออะไร และทำไมคนส่วนใหญ่ถึงขาดสิ่งนี้ครับ ก่อนที่เราจะเจาะลึกในแต่ละหลักคิด ผมอยากให้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า วินัยและความสม่ำเสมอในสายตาของคนมั่งคั่งคืออะไร และอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่มักขาดสองสิ่งนี้ครับสำหรับคนมั่งคั่ง วินัยไม่ใช่การบังคับตัวเองอย่างทรมาน แต่มันคือ อิสรภาพที่แท้จริง วินัยช่วยให้เราทำในสิ่งที่ควรทำแม้ไม่อยากทำเพื่อให้เรามีอิสระที่จะทำในสิ่งที่อยากทำในระยะยาว การเลือกทำในสิ่งที่สำคัญ วินัยคือการเลือกทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเป้าหมายระยะยาว แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สนุกที่สุดในตอนนี้ ความรักตัวเองที่แท้จริง การมีวินัยในการทำสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ การเงิน และอนาคต คือการแสดงออกถึงความรักและความรับผิดชอบต่อตัวเอง และความสม่ำเสมอไม่ใช่แค่การทำซ้ำๆ แต่มันคือ การสร้างโมเมนตัม การลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แม้เป็นก้าวเล็กๆ ก็จะสร้างแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่เมื่อเวลาผ่านไป การสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ การทำสิ่งเดิมๆ ซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย จะทำให้การลงมือทำสิ่งเหล่านั้นง่ายขึ้น และใช้พลังงานน้อยลง พลังของดอกเบี้ยทบต้น หรือ compound effect ผลลัพธ์เล็กๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอจะสะสมและทบต้นจนกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินคาด แล้วทำไมคนส่วนใหญ่มักขาดวินัยและความสม่ำเสมอล่ะครับ สาเหตุหลักๆ มาจาก พึ่งพิงแรงจูงใจมากเกินไป รอให้มีอารมณ์อยากทำถึงจะลงมือทำ ซึ่งแรงจูงใจเป็นสิ่งที่มามาหายหาย ตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไปในครั้งแรกทำให้รู้สึกท่วมท้นและท้อแท้เมื่อไม่สามารถทำได้ทันที ไม่มีระบบหรือแผนการที่ชัดเจน ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร หรือทำอะไรต่อไปเมื่อเจออุปสรรค โฟกัสที่ผลลัพธ์ทันที เมื่อไม่เห็นผลลัพธ์ก็ท้อแท้และเลิกทำ สิ่งรบกวนรอบตัว การแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดียหรือสิ่งเร้าอื่น ๆ ที่ทำให้เสียสมาธิและหลุดจากวินัย ข่าวดีคือ วินัยและความสม่ำเสมอเป็นทักษะที่สามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ครับ มันเริ่มต้นที่ mindset ที่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพสูงสุด และสร้างความมั่งคั่งได้อย่างแท้จริงครับ 5 หลักคิดสำคัญของ mindset คนรวย สร้างวินัยและความสม่ำเสมอ ผมได้รวบรวม 5 หลักคิดที่ผมสังเกตเห็นในคนที่สามารถสร้างวินัยและความสม่ำเสมอได้อย่างยอดเยี่ยม และใช้มันเป็นกุญแจปลดล็อกทุกความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตครับ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองขาดวินัยแค่ไหน หลักคิดเหล่านี้จะช่วยให้คุณสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ และก้าวไปสู่ความมั่งคั่งที่คุณปรารถนาได้อย่างแท้จริงครับ หลักคิดที่ 1 โฟกัสที่กระบวนการ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ Focus on the process, not just the outcome. คนส่วนใหญ่มักจะจดจ่ออยู่กับผลลัพธ์ปลายทาง เช่น อยากรวย อยากผอม แต่คนรวยจะให้ความสำคัญกับกระบวนการ และการสร้างระบบที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์นั้นครับ สร้างนิสัยเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน แทนที่จะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่โตเกินไปในคราวเดียว พวกเขาจะแตกเป้าหมายนั้นออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่สามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอในแต่ละวันครับ รักกระบวนการ เมื่อคุณสนุกกับขั้นตอนและกระบวนการของการลงมือทำไม่ใช่แค่รอผลลัพธ์ ความสม่ำเสมอจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ระบบที่ดีชนะแรงจูงใจ การมีระบบที่ชัดเจนว่าจะทำอะไร เมื่อไหร่ และอย่างไร จะช่วยให้คุณลงมือทำได้แม้ในวันที่ไม่มีแรงจูงใจ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะหาเงิน 1 ล้านบาท ให้ตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะออมเงิน 1,000 บาททุกสัปดาห์ หรือฉันจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงทุกวันเพื่อพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่สร้างรายได้ แทนที่จะตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะต้องวิ่งมาราธอน ให้ตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะออกไปเดิน หรือวิ่ง 30 นาที ทุกวันตอนเช้า วิธีฝึกฝน เป้าหมายนิสัย แทนที่จะตั้งเป้าหมายที่เป็นผลลัพธ์ ให้ตั้งเป้าหมายเป็นนิสัยที่คุณจะทำในแต่ละวันหรือสัปดาห์ สร้างระบบเตือนความจำ ใช้ปฏิทิน แอปพลิเคชัน หรือตั้งนาฬิกาเตือนเพื่อที่คุณจะไม่ลืมที่จะลงมือทำตามกระบวนการที่วางไว้ หลักคิดที่ 2 ใช้พลังของการตื่นแต่เช้า และเริ่มต้นวันด้วยชัยชนะ Leverage the power of morning and start with a win. หลายคนที่มีมั่งคั่งมักจะมีกิจวัตรยามเช้าที่แข็งแกร่ง พวกเขาเข้าใจว่าการเริ่มต้นวันอย่างมีวินัย จะส่งผลต่อประสิทธิภาพตลอดวัน ตื่นเช้าเพื่อควบคุมวัน การตื่นก่อนที่โลกจะตื่นทำให้พวกเขามีเวลาโฟกัสกับตัวเองทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะมีสิ่งรบกวนเข้ามา ชนะตั้งแต่เช้า การทำสิ่งที่ยากที่สุดหรือสำคัญที่สุดให้เสร็จตั้งแต่เช้าตรู่จะสร้างความรู้สึกถึงความสำเร็จ และแรงผลักดันที่จะทำงานอื่น ๆ ให้สำเร็จตามมา เวลาคุณภาพสำหรับตัวเอง กิจวัตรยามเช้ามักจะเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาใช้ในการออกกำลังกาย ทำสมาธิ วางแผน หรือเรียนรู้ ซึ่งเป็นการลงทุนในตัวเองที่ให้ผลตอบแทนที่สูง ตัวอย่างเช่น การตื่นตี 5เพื่อออกกำลังกาย ทำสมาธิ 15 นาที และวางแผนงานสำหรับวันนั้น ใช้เวลา 30 นาทีแรกของวันในการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ ทำงานกบ คือการทำภารกิจที่ยากที่สุด หรือไม่น่าสนุกที่สุดให้เสร็จตั้งแต่เช้าตรู่ วิธีฝึกฝน เริ่มจากตื่นให้เร็วขึ้น 15 นาที ค่อยๆ ปรับเวลาตื่นเช้าขึ้นทีละน้อย จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม กำหนดหนึ่งกิจกรรม ชัยชนะยามเช้า เลือกกิจกรรมเล็กๆ ที่สำคัญ และสามารถทำได้สม่ำเสมอทุกเช้า เช่น ดื่มน้ำหนึ่งแก้วใหญ่ วางแผนงาน 5 นาที หรืออ่านหนังสือ 10 นาที หลักคิดที่ 3 จดจ่อและกำจัดสิ่งรบกวน Focus deeply and eliminate distractions. วินัยไม่ได้หมายถึงการทำหลายอย่างพร้อมกัน แต่คือการจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้าอย่างเต็มที่ และกำจัดสิ่งรบกวนออกไปให้มากที่สุดครับ พลังของการทำงานแบบ Deep Work การทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูง โดยไม่มีสิ่งรบกวน จะช่วยให้คุณทำงานได้ลึกซึ้ง มีคุณภาพ และใช้เวลาน้อยลง สิ่งรบกวนคือศัตรูของวินัย การแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ โซเชียลมีเดีย หรือการเช็คอีเมลตลอดเวลา คือตัวทำลายสมาธิและวินัย สร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมวินัย จัดพื้นที่ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น และบอกคนรอบข้างให้เข้าใจเมื่อคุณต้องการสมาธิ ตัวอย่างเช่น กำหนดช่วงเวลาทำงานแบบโฟกัส 1-2 ชั่วโมง โดยปิดโทรศัพท์ ปิดแท็บโซเชียลมีเดีย และแจ้งคนรอบข้างให้ไม่รบกวน ใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยบล็อกเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่รบกวนสมาธิระหว่างทำงาน เคลียร์พื้นที่ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สภาพแวดล้อมที่สะอาดและเป็นระเบียบจะช่วยให้คุณมีสมาธิมากขึ้น
หลักคิดที่ 4 เรียนรู้จากความผิดพลาด และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง Learn from mistakes and iterate constantly. คนรวยไม่ได้มีวินัยแบบสมบูรณ์แบบ พวกเขาก็มีวันที่หลุดวินัยหรือทำผิดพลาด แต่สิ่งที่แตกต่างคือ พวกเขาไม่ได้จมอยู่กับมัน แต่เรียนรู้จากมัน และปรับปรุงต่อไป ความผิดพลาดคือข้อมูล การหลุดวินัยไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นข้อมูลที่บอกว่าระบบของคุณอาจต้องได้รับการปรับปรุง อย่าลงโทษตัวเองมากเกินไป เมื่อหลุดวินัยจงยอมรับมัน เรียนรู้จากมัน และกลับมาเริ่มต้นใหม่ในวันถัดไป ไม่ใช่การลงโทษตัวเองจนท้อแท้ การปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณตั้งใจจะออกกำลังกายทุกวัน แต่สัปดาห์นี้ทำได้แค่ 3 วัน แทนที่จะรู้สึกผิด ให้ถามตัวเองว่าทำไมถึงทำได้แค่นั้น มีอะไรที่ฉันสามารถปรับปรุงได้บ้างในสัปดาห์หน้า ถ้าแผนการเงินไม่เป็นไปตามที่วางไว้ พวกเขาจะวิเคราะห์ว่าอะไรคือสาเหตุ และปรับแผนให้เหมาะสมกับสถานการณ์มากขึ้นครับ วิธีฝึกฝนทำ weekly review ทุกสัปดาห์ให้ใช้เวลา 15-30 นาที ทบทวนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณทำอะไรไปบ้าง อะไรที่ทำได้ดี อะไรที่ต้องปรับปรุง ใช้กฎการกลับมาเริ่มต้นใหม่ หากหลุดวินัยไป ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ในวันถัดไปทันที ไม่ต้องรอให้ครบสัปดาห์หรือครบเดือน หลักคิดที่ 5 มีผู้รับผิดชอบและการเฉลิมฉลอง Accountability and Celebration การมีวินัยและความสม่ำเสมอจะง่ายขึ้นมาก เมื่อคุณมีคนที่จะรับผิดชอบร่วมกัน Accountability Partner และมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดจากการมีวินัย ผู้รับผิดชอบช่วยให้ไปต่อ การมีเพื่อน โค้ชหรือกลุ่มคนที่คุณต้องรายงานความก้าวหน้า จะช่วยสร้างแรงผลักดันให้คุณทำตามแผนได้สม่ำเสมอ พลังของการเฉลิมฉลอง การให้รางวัลตัวเอง หรือฉลองให้กับความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆที่เกิดจากการมีวินัย จะช่วยสร้างแรงจูงใจเชิงบวก และทำให้การเดินทางไม่น่าเบื่อ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นด้วย เมื่อคุณประสบความสำเร็จจากการมีวินัย คุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างด้วยครับ ตัวอย่างเช่น ชวนเพื่อนมาออกกำลังกายด้วยกัน หรือตั้งกลุ่มเพื่อแบ่งปันความก้าวหน้าในการออมเงิน เมื่อคุณออมเงินได้ตามเป้าหมายเล็ก ๆ ที่ตั้งไว้ในแต่ละเดือน ให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อของที่อยากได้ หรือทานอาหารอร่อยๆ บอกเล่าความก้าวหน้าของคุณบนโซเชียลมีเดียเพื่อรับกำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจ วิธีฝึกฝน หา accountability partner ชวนเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่คุณไว้ใจ มาเป็นผู้ช่วยในการรับผิดชอบร่วมกัน กำหนดรางวัลเล็กๆ สำหรับทุกๆก้าวที่คุณทำได้ตามวินัย ให้ตั้งรางวัลเล็กๆ ที่คุณจะให้ตัวเอง เพื่อเป็นกำลังใจ บทสรุป วินัยคือสะพานสู่ความมั่งคั่ง วินัยและความสม่ำเสมออาจไม่ใช่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด แต่เป็นรากฐานที่มั่นคงที่สุดของความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือการพัฒนาตนเอง เมื่อคุณนำ5หลักคิดสำคัญเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ โฟกัสที่กระบวนการไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ ใช้พลังแห่งการตื่นแต่เช้าและเริ่มต้นวันด้วยชัยชนะ จดจ่อและกำจัดสิ่งรบกวน เรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีผู้รับผิดชอบและการเฉลิมฉลอง คุณจะพบว่าคุณสามารถสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ สร้างความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง และในที่สุดก็สามารถปลดล็อกความมั่งคั่งที่ยั่งยืนในทุกมิติของชีวิตได้อย่างแท้จริงครับ จงเชื่อมั่นในพลังของวินัยและความสม่ำเสมอ เพราะมันคือสะพานที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งที่คุณปรารถนาครับ ถ้าคุณได้เรียนรู้และรู้สึกมีพลังจากคลิปนี้ ผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการเดินทางสู่ความมั่งคั่งในชีวิตของคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณคิดว่ากำลังต้องการพลังใจ และแนวคิดดีๆ เพื่อสร้างวินัยในตอนนี้ครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องรวยด้วย Mideset พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในการพัฒนาตนเอง ที่จะช่วยให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตครับ ขอให้ทุกคนสร้างวินัยและความสม่ำเสมอ เพื่อปลดล็อกทุกความสำเร็จในชีวิตครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ